เปล่า ทำยังไงคะถึงจะได้บัตร
ก็เดินมาเอาเลยฮะ
ได้ไงอ่ะ
เดินมาเอาเลยครับ
เอาเหรอ รอบละสิบคน
แจกฟรีวันนี้เราแจกร้อยใบนะครับ
แจกฟรี
ซึ่งคอนเสิร์ตนี้เนี่ยนะครับเป็นคอนเสิร์ตที่จะสมทบทุนรายได้เพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาล
ค่ะของเทศบาลนครอุดรธานีนะซึ่งกติกาง่ายๆเลยสำหรับคนที่ได้ฟังคอนเสิร์ตแล้วนะคะเมื่อไปถึงหน้างานท่านจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ ครับ อ่าบาทสองบาทยี่สิบบาทก็ได้
แล้วแต่ แล้วแต่ท่านค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านอยากจะไปร่วมชมคอนเสิร์ตของคาราบาวมารับบัตรไว้ก่อน
ครับ
ไปงานไปถึงนะคะบริเวณนะคะ ห้วย
ครับ
แล้วก็ร่วมบริจาคนะแล้วก็
ถูกต้องครับจัดกันวันที่
เนี่ยบักลาลา
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะเดือนนี้นะ ยี่สิบเจ็ดเดือนนี้
มีเซมซีด้วย มีเซมเซียด้วย ดูนะคะมีคนอ่า เรื่องโชคชะตาชีวิต
เอ้าดูเหรอไปไหมดูไหมดูไหมไป
ไม่ถ่ายนี่ไหม
หืม ไม่ยัง
Only got you inside my mind. You know you have made me cry.
อ่ะข้าวโพดจ้าข้าวโพด
กินไหม
ยี่สิบบาทเท่านั้นแหละครับ
เอาห่อหนึ่ง
อ่าได้ครับได้ ได้ช่อยขายได้แล้วนะ เห็นไหมล่ะว่าเพิ่งขายได้ ก็คนละเขาใจดี เขาแวะซื้อนี่ เห็นไหม อ่าจ่ายแล้วครับจ่ายแล้ว
เอา
ขอบคุณครับ
เอากันนี้กันก็ได้ ห่อบักใหญ่ อือห่อละยี่สิบครับ หืม
เมื่อกี้นี่เพิ่นร้องคือบ่
ฮะ
บิ๊กอายคู่ละ
บัว คนสนับสนุนไม่สนใจ